พวกเธอทั้ง
ครับ
8 คน คือไอดอลที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างความเป็นจริงและโลกดิจิทัลครับผม
The New Preview คุยก่อนไปคู่ในวันนี้ขอนำเสนอวง
VividByte ครับ บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไอดอลไทยเหมือนกัน คุณกำลังฟัง LodiCap Podcast The New Preview คุยก่อนไปคู่ ป้ายยาโดยนนนิเทศไอดอลส์และเพชร PJ97
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ผมนนท์นิเทศไอดอลส์ครับ
ผมเพชร PJ97 ครับ
มาแล้วครับกับรายการที่เราจะป้ายยาวงไอดอลน้องใหม่ให้ทุกท่านได้รู้จักกันนี่คือ The New Preview
คุยก่อนไปคู่
เย
ในที่สุดแท่งไฟ
้แท่งไฟนี้
ได้ไปใช้ว่าเหยียบสถานที่จัดงานไอดอลจริงๆแล้ว
เย
ใคร้ยังไม่ได้ฟังไปฟังกันได้ครับ ไปงานมาแล้วไลฟ์ 3ชั่วโมง 50นาที
3 ชั่วโมง ครับ
special ที่ เฮ้ย
สุดๆครับ บอกเลยนะครับ เมื่อยตูดของแท้นะครับผมไปดูไปฟังกันได้นะครับผม3ชั่วโมง50นาทีพอดีเป๊ะ
เมื่อ ครับ ของไปงานมาแล้วไลฟ์
ไลฟ์นะครับผม
สู้ชีวิตเป็นงานที่สู้ชีวิตมากครับ Japan Expo Thailand Idol Exchange Jam Anime
เป็นทอผมบอกแล้วครับ
เป็น
3 in 1
ยิ่งกว่า
ย้อน
กาแฟยิ่งกว่าโกโก้
ครับย้อนชมได้ในตัวไอข้างบนเลยจ้ะ
หรือไม่ก็ไป search ใน YouTube PJ97 หรือว่าถ้าในพอดแคสต์ก็ไล่ดูไล่ได้เลยเพราะว่ามันก็ต่อจะมันก็ถัดลงมา2ตอนฮะ
ครับผม
ซึ่งวันนี้ครับผมเมื่อวานตามที่สัญญากันไว้ครับ
ความเดิมจากตอนที่แล้วของ The New Preview ครับ ตอนที่แล้วเรานำเสนอ Sunkyu Party Generation ที่
ซังคิวปาร์ตี้
2 ไป คราวนี้มาถึงวงที่เป็น flagship ของ
Being You Entertainment
Being You Entertainment กันบ้าง
ครับผม
พวกเธอทั้ง 8 คนต้องเรียกว่า 8 พวกเธอทั้ง
ครับ
8 คน คือไอดอลที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างความเป็นจริงและโลกดิจิทัลครับผม
ครับ
นี่คือไอดอลที่น่ารักสดใส และใครบอกนะครับว่าไอดอลวงนี้ ไม่ต้องเรียกว่าไอดอล no ค่ายมวย yes คิดผิดคิดใหม่นะครับผม
ครับ
ใครบอกว่าไอดอลเป็นค่ายมวยนะครับผม ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บไว้วันลุมพินีเถอะครับ
เก็บไว้ RWS เถอะเนาะ
เก็บไว้อ่ะมวยไทยเอาให้ครบเอาไปให้ครบเป็น มวยไทยพันธมิตรนะฮะแล้วก็มวยไทยพลังใหม่
ศึกเจ้ามวย ครับศึกเจ้ามวยไทยด้วยอะไรพี่
มวยไทย มันค่อยๆงอกไปเรื่อยๆครับผมงอกไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่ค่ายมวยแน่นอนครับเพราะ The New Preview คุยก่อนไปคู่ในวันนี้ขอนำเสนอวง
VividByte ครับ VividByte ครับเป็นไอดอลจากสังกัด BeingYou Entertainment ครับที่เป็นไอดอลเรือธงของค่ายนะ สีประจำวงครับเป็นสีชมพูและสีฟ้าคอนเซปต์ของวงครับเป็นไอดอลที่จะเป็นสะพานเชื่อมโลกระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงและโลกของดิจิทัลจะมีสมาชิกรวม8คนซึ่งในนี้เรานับทั้งที่เป็นคนจริงๆและที่เป็น Virtual YouTuber Virtual Idol ด้วยนะครับผม
ครับผมซึ่งเราจะขอเปิดด้วย Virtual Idol ก่อนนะฮะ
ถูกต้องครับผมคนนี้ครับมีตำแหน่งจริงๆในสคริปต์ พี่เบสเขียนมา2ตำแหน่งคือเป็น Navigator ก็คือตำแหน่งจริงๆและอีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาได้อวยยศมานั่นก็คือคนสวย เธอคือครับพี่
ซึ่งวิดีโอเปิดมาเกรียนมาก <laughs> มีวิดีโอที่แบบซิกมาเป็นใครเกรียนมากเพราะเธอคือซิกมาครับผมมา
เรียก ซิกมาครับผม
ตำแหน่งคือ Navigator นะฮะ
ชื่อ ครับส่วนชื่อเล่นนะครับโอ้พี่เพชรเดี๋ยวผมขอเล่นเอง
ฟังดีๆครับ ฟังดีๆครับ
ชื่อเล่นของเธอนะครับแม่สาวแสนสวยสดใสสุดน่ารักใครๆก็อยากรู้จักอยากเข้ามาทักทายพอไม่เจอแล้วใจมันวุ่นวายหลายๆคนต้องอิจฉาเพราะเธอคือซิกมาโอเมก้าเมตาเวิร์สสวยสุดใน universe เดี๋ยว
No
นะพี่เพชร
ครับ
ลองจับมาที่ผมนะครับ นี่ชื่อเล่นหรือว่าอวยยศครับฮัลโหล
ไม่รู้สิแต่ที่รู้ๆครับเธอเกิดวันที่
ครับ
29 พฤษภาคมอายุโกงไว้ที่ 16 ตลอดกาลและอยู่มาจากโลกดิจิตอลแน่นอนครับเป็น VTuber ความฝันคืออยากเป็นรอยยิ้มให้กับทุกคนสิ่งที่ชอบของกินที่เพื่อนเป็นคนซื้อการได้แหย่ทุกคนรอยยิ้มของทุกคนสิ่งที่ไม่ชอบแน่นอนเป็น V ก็ต้องเน็ตหมุน
เน็ตกะอินเทอร์เน็ตง่อยเป็นของแสลงของซิกมาและของผมก็ด้วยนะครับผมเวลาทำงานว่าเวลาไปตะลุยงานไอดอลแล้วงานไหนไม่มี
ครับผม
Wi-Fi นี่เป็นอะไรที่ผมหงุดหงิดเล็กๆนะอ่ะผมยกตัวอย่างให้เลยเนี่ยตอนไปงานการ์ดเกม
ครับ
The Mall Life Store บางกะปิผมต้องไปยืม Wi-Fi ร้านข้าวเพื่อที่จะส่งภาพมาให้พี่
ครับผมอ่ะ
คือตรง MCC Hall ตรงชั้นล่างมันจะมี Wi-Fi มีที่เป็น Wi-Fi ของ Gourmet Eat มี Wi-Fi ของร้านอะไรก็ว่าไปแต่ชั้น5ไม่มีเลยครับ
ครับ
Wi-Fi ที่เป็น
ครับผม
Wi-Fi กลางอ่ะผมคุยกับพี่ที่เป็น Reception ของห้างบอกว่า Wi-Fi ตอนนี้ยังวางระบบไม่เสร็จณวันที่ไปนะครับ2ธันวาคม 2023ส่วนตอนนี้ไม่รู้
ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ใช้ Wi-Fi ที่นั่นฮะว่าถึงไปก็ไม่ได้ใช้ฮะไม่เป็นไรเพราะว่าผมใช้เน็ต
ครับ
4G อยู่แล้วครับส่วน
ครับผม
สิ่งที่ซิกมาอยากบอกทุกคนเช้าฟาดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดแต่น่ารักจะตัดคือซิกมาขอบคุณค่ะ
ซิกมานะซิกมาเชื่อแล้วครับว่าคนนี้เกรียนสมชื่อ
กรี ครับทีนี้ลำดับเนี่ยเราขออนุญาตเรียงลำดับตามการเปิดตัวเลยนะครับ
ครับผม
จริงๆตอนแรกเนี่ยมีแค่2คนคือแพทตันกับพรีมแต่ก็แกรดไปคนละด้วยคนละสาเหตุ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็คือหามาใหม่ได้7คนเลยครบ7คนเลยครับ
ถูกต้องครับนี่คือคนแรกครับตำแหน่ง
เริ่มกันที่ตำแหน่ง
Charming ต้นคนนี้เปลี่ยนมาจากตำแหน่ง center ของพี่พรีม AKA พรีมปุริอยากเป็น CEO Being You Entertainment
ครับผม
อันนี้ข้างหลังเติมเองนะครับพี่พรีมข้างหลังผมเติมเองนะ
ครับผม
เธอคือพิมพ์ใจพิมพ์ชนกอิทธิประเวศครับผม 24 มิถุนายน 2548 อายุ 18 ปีอยู่ในตำแหน่ง Charming เป็นลูกหลานจากจังหวัดอุทัยธานีครับ
อุทัยธานีเมืองพระชนกจักรีปลาแรดรสดีประเพณีเทโวส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกห้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกรังตลาดนัดดังโคกระบือคำขวัญจังหวัดอุทัยธานีครับผม
การศึกษาครับเรียนอยู่ม.6 มีความฝันว่าอยากเป็นนักกินระดับโลก
ครับน่าจะเรียกว่าเป็น traveler แล้วก็ eating ระดับโลกเลยนะครับส่วนสิ่งที่ชอบเนื่องด้วยความเป็นคนชอบกิน
ครับ
เธอก็บอกเธออยากเป็นนักกินระดับโลกเธอเลยชอบกิน
กุ้ง
ครับผม
เฮ้ยกุ้งนี่มันมีหลากหลายสายพันธุ์นางน่าจะชอบแหละ
ครับ หลากหลายหลากหลายน่าจะชอบ
ได้
สิ่งที่ไม่ชอบคือผักที่เหม็นเขียวผักอื่นน่าจะพอกินผักบางชนิดอาจจะกินได้แต่ผักที่เหม็นเขียวไม่ได้น่าจะได้ส่วนสิ่งที่อยากบอกทุกคนคือ
อย่าลืมนอนให้ครบ8แก้วดื่มน้ำให้ครบ8ชั่วโมงด้วยรักจากพิมพ์ใจ
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยว พี่
เอ๊ะน่าจะสลับกันหรือเปล่าเอ๊ะน่าจะสลับกัน
แป๊บหนึ่งนะ มันมีแต่อย่าลืมนอนให้ครบ8ชั่วโมงดื่มน้ำให้ครบ8แก้วหรือเปล่า
น่าจะอย่างนั้นแต่ว่านั่นแหละครับคนที่สองครับผมคนนี้สาย power ครับตำแหน่งคือ power พลังแข็งแกร่งดุจดังเพชรเพราะเธอชื่อเพชรเลยครับคือไดมอนด์ชื่อเล่นจริงๆคือไดมอนด์ครับเพชรมณีวิรัตจันทร์ครับ
ตำแหน่งของเธอคือ Power ครับผม 25 พฤศจิกายน 2544 อายุ 22 ปี ลูกหลานจากเมืองหลวงของประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับ
กรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยครับนี่คือคำขวัญของกรุงเทพมหานครการศึกษาครับเป็น นักศึกษาปีที่4คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศครับความฝันเขาเขียนมาอย่างนี้เลยครับไม่ได้ตลกไม่ได้เอามาใส่เองนะครับเขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆ
ซึ่งเขาเขียนว่ารอรับตำแหน่ง CEO คนต่อไปรองจากพรีม อ่าพี่พีมครับพี่พีมฮะ
แน่ ครับ
ถ้าพี่พีมมาเห็นรายการนี้แล้วมาเห็นสิ่งที่พี่ไดมอนด์ได้พูดไว้ ถ้า จะกำหมัดหรือตันหน้าไม่ต้องแปลกใจถ้าเราได้เห็นเหตุการณ์ที่คุณพีมตันหน้าพี่ไดมอนด์ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม
ครับ
นะฮะ
สิ่งที่ชอบหน้าเยิ้มของฟ้าใส ฟ้าใสเป็นใครเดี๋ยวรู้เพราะอยู่ใน VividByte ด้วย แต่สิ่งที่ไม่ชอบ
สิ่งที่เธอไม่ชอบครับ
รองเท้าที่เปื้อนเป็นคราบน่าจะลุยหนักแล้วคงไม่อาจจะไม่ได้สายลุยขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่อยากบอกทุกคนคือมาให้ไดมอนด์จับกัดคอซะดีๆงำ
ไอเธอมันคือนางแมวโยสะไม่น่าใช่ไม่น่า
ไม่เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อันนั้นค่ายลิขสิทธิ์แรงซะด้วย
อืมนั่นสิอ่ะ
คนที่สามอาจจะสงสัยว่าใครคือฟ้าใส
คนต่อไป
คนต่อไปนี่แหละครับ
นี่แหละครับ เธอคือเกมเมอร์ประจำวงครับผมเพราะ
ตำแหน่งเลยนะมาเป็นตำแหน่งเกมเมอร์ครับผมฟ้าใสฟ้าสิรินนุ้ยเย็นครับฟ้าเพิ่มเติมนะครับฟ้าสิรินแปลว่าท้องฟ้าอันสวยงามที่ยิ่งใหญ่ครับ
อืม
เธอแปลมาให้เลยนะครับ
อืม ความหมายดีความหมายดี
ครับฟ้าใสนะครับฟ้าใสครับตำแหน่งครับเกมเมอร์ครับเกิดวันที่ 26 มิถุนายน 2544 อายุ 22 ปีครับกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งคนนะครับผมการศึกษาปีที่
ครับผม
4 คณะเทคนิคการแพทย์ครับผม
อืมอู้ เทคนิคการแพทย์
ครับผม
โอ้โฮ
ความฝันครับอยากเป็นไอดอลที่มามอบพลังบวกให้กับเหล่าแฟนคลับได้แต่จริงๆแล้ว
จริงๆจริงๆมาเป็น idol เพราะอยากจะสร้างฮาเร็มสาวๆต่างหากล่ะค่ะโดยเฉพาะไดมอนด์ก่อนเลยอ้าย
แน่ใจนะแน่ใจนะครับ
แน่ใจ แน่ใจนะวิ
ครับ
แน่ใจนะฟ้าใส
แล้วดูเดี๋ยวดูสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบอะโวคาโดโอเคไม่มีอะไรแต่ดูสิ่งที่ชอบอย่างต่อมาครับกอดของสาวๆ
น่าจะเป็นคนที่ติด skinship
ครับผม
และ ส่วนสิ่งที่เธอไม่ชอบครับผม
แน่นอนสายเกมเมอร์
เล่นเกมแพ้ 10เกมติด
ครับผมไม่อยากแพ้ติดขนาดนั้นแน่ครับสิ่งที่อยากบอกทุกคนคือฟ้าใสรอวันที่จะได้เจอทุกคนอยู่ตื่นเต้นตื่นเต้นไว้มารู้จักกันให้มากกว่านี้นะครับนี่คือ
ได้เลย
ฟ้าใสครับ
เอาจริงๆพี่พอพูดถึงสายเกมเนี่ย ขนาดของผมอะแค่เล่นขับรถที่เป็นตู้ arcade อะแค่แพ้เกมเดียวผมก็แบบอืม
หัวอุ่นและเริ่มเครื่องเริ่มอุ่นแล้วครับผม
อา
ไฟเริ่มติดแล้วไฟเริ่มติดแล้วครับไฟ
ครับ
passion มันลุกโชน
ใช่ไม่ว่าจะ
ครับผม
arcade หรือเป็นเกม PC แบบ ฟรี EAFC 24หรือว่า F1 23อย่างเงี้ย
ครับ
เวลาผมเล่นแพ้สักที
ไฟมันเริ่มติดแล้วไฟมันเริ่มไฟ
โอ๊ ย
เขาเรียกว่าไฟ passion มันแรง นะครับแรงแบบแรงด้วยนะคนต่อไปครับเอลกัปตันกัปตันของวงครับกับเจ้าของตำแหน่งกัปตันครับเจนนี่วิราพันธ์พัชรธนาภิรมย์ครับ
อา ครับ เขามี AKA ด้วยนะครับเจนนี่พิงค์ กัปตันวงครับผม 28 มกราคม 2543 อายุครับ ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังคือเด็ก
<laughs> แต่ผมเคยหยอดแม็กมวยจิ๋วเจนนี่ค่ะแต่เขาพูดจริงๆนะอายุคือจริงๆคือ24ครับ
ผมว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ 24 ปีครับผม เป็นลูกหลานจาก โอ้บ้านใกล้เรือนเคียงกรุงเทพมหานครนนทบุรีครับผม
ครับ นี่ครับ พระตำหนักสง่างามลือนำสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผาวัดเก่านามระบือเรื่องลือทุเรียนนนงามน่ายนศูนย์ราชการคำขวัญจังหวัดนนทบุรีครับผมบ้านใกล้เรือนเคียงครับผมการเดินทางก็ไปสะดวกด้วยทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถขนส่งมวลชนต่างๆครับผม
ครับ
ทีนี้การศึกษาเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยนิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์ครับผม
โอ้ เป็นเด็ก PR เป็นเด็ก PR แม่ผมเป็นเด็ก RTV คุยกันรู้เรื่อง
ครับอยากให้ member และแฟนคลับตกหลุมรักในความอ๋องของเจนนี่ครับผมนี่คือความฝันของเธอครับ
ครับ
อยากให้ตกหลุมรักในความอ๋องของเธอครับ
คนคนหนึ่งคน คนนี้เขาอ๊องของผมก็เออก็เดอเดอดาดาคุยกันได้
ครับผม
นะครับผม
ครับผม
สิ่งที่เธอชอบครับผมชอบสีชมพู
ชอบ
และเธอล่ะมาเป็นสนใจแล้วเธอล่ะสนใจมาเป็นสีชมพูในชีวิตเราไหมง้อ
โอ้ ครับผม
น่าสนใจ
สิ่งที่ไม่ชอบคงไม่ชอบสิ่งที่แบบว่าพูดแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดถ้าเป็นอาหารก็พวกมะเขือเทศหัวหอม คือถึงขั้นบอกว่าอัวบอกมักเลยคือไม่ชอบเลยก็น่าจะว่าอาจจะมีน่าจะเขาเรียกว่ามีภูมิหลังอะไรที่ไม่ดีแน่ๆส่วนอยากบอกทุกคนว่าคือมันขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่แปลเป็นภาษาไทยว่าอยู่กับฉันไปนานๆนะแต่ขอเตือนเรื่องนึงทางวงเตือนมาเลยนะครับ
น้ำมะเขือเทศ เป็นคำเตือนสำคัญนะครับว่าพี่เจนนี่แพ้กลิ่นและควันบุหรี่
มาก
อย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวัง พึงระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับผมคนต่อไปครับมาดูสายโซเชียลบ้างครับตัวเป็นตำแหน่งโซเชียลครับผมเฟื่องฟ้า
และผมบอก และคนนี้นะครับบอกเลยเขากำชับมาด้วยห้ามอ่านผิดใครอ่านผิดติดจับมาทำต้มยำเนื้อมนุษย์กล้องจับมาที่ผมอีกรอบ
โอ้ยโหด
น่ากลัว
ละสงสัยบอกเลยครับเราก็คงสำหรับผมถ้าเป็นพี่สตาฟเราคงจะพูดคำนี้ครับรายการเราโหดร้ายทารุณนะครับ ไม่ใช่สิวงของเราโหดร้ายทารุณกันนะครับผม โหดร้ายทารุณกันมากเลยทีเดียวนะครับก็เธอไม่ใช่ใครที่ไหนครับเธอคือเฟื่องฟ้าณพิสาคนโทเงินครับอ่านถูกครับเพราะเขามีคำอ่านให้มาให้เลยนะฮะ
อ่านถูก ครับตำแหน่งของเธอครับเธอคือองค์แม่โซเชียลประจำวง VividByte เกิด 8 เมษายน 2548เป็นเด็ก Cool Kids นะฮะเขาระบุอย่างนี้เลยนะเป็น
ครับ
Cool Kids นะฮะ อายุครับ 18 กำลังจะ 19 ปี
นิดอีกแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วการศึกษาแปลกๆเอ๊ะอ๋อต้องก่อนจากการศึกษาไปที่ภูมิลำเนาครับเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกรุงเทพอีกที่หนึ่งครับคือจังหวัดปทุมธานีครับผมทินบัวหลวงเมืองรวงข้าวเชื้อชาวมอญนครธรรมะพระตำหนักรวมใจสดใสเจ้าพระยาก้าวหน้าอุตสาหกรรมครับคำขวัญจังหวัดปทุมธานีครับผมบ้านไกลเรือนเคียงของกรุงเทพครับ
ครับ การศึกษา ครับผมการศึกษาตอนนี้
การศึกษาเดี๋ยวนะเดี๋ ยวเอ๊ะเดี๋ยวนะ
แกปเยีย
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
Gap year gap ใจอะไรวะ
คือ FYI ครับเผื่อพี่เพชรไม่ทราบ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบว่า Gap Year คืออะไร Gap Year เป็นช่วงพักระหว่างเรียนจบครับผม
อ๋อเป็นช่วงระหว่างก่อนเป็น period ที่เป็นกึ่งกลางระหว่างม.6 กับปี 1ใช่ไหม
ใช่ คือเรียนจบม.6 แล้วจะมีช่วงกึ่งกลางเป็น period เนี้ยในการที่จะไป
หาความฝัน
ศึกษาเพิ่มเติมไปหาความฝันเพิ่มเติมเรียนรู้ตัวเองว่าเราถนัดในสิ่งไหน
ครับ ครับ ครับซึ่ง
เราชื่นชอบในสิ่งไหนพอเรารู้สึกว่า
ครับ
gap year ของเราเหมาะสมแล้วก็จะใช้ตรงเนี้ย เอาความรู้ที่เราฝึกมาจาก gap year นี่แหละไปใช้ในการเรียนต่อมหาลัย
ครับผมซึ่งเขาเขียนเพิ่มมากำลังเดินทางตามหาเจ้าชายในฝันอยู่แหละ
งอ
ครับผมว่า
ความฝันของเธอครับเดี๋ยวนะ
นี่คือความฝันของเขาจริงๆครับ
อย่าให้โลกนี้ฝนตกลงมาเป็นแมวหนูจะได้โดนกองทัพแมวเหมียวร่วงใส่หัวเป็นพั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 นตัวฟิน
อยากให้โลกนี้ฝนตกลงมาเป็นแมว <laughs> อะไรครับเนี่ย
ถ้าเป็นแมวตัวเล็กๆนี่โอเคแต่ถ้าแมวตัวใหญ่ๆนะครับก็
ครับ อย่า
อาจจะมีจะจุกนะฮะ
ระวังว่า ระวังเป็นเฟอร์เคนด้วยครับผมเฟอร์เคนก็ในหนังมาเวลอะฮะที่เป็น alien species ครับที่แบบปะมันเหมือนแมวนี่แหละแต่มันกินจุมากอะ
อ๋อครับผม
เฟอร์เคนครับผมสิ่งที่ชอบสีชมพูอีกแล้วอีกหนึ่งคนที่ชอบสีชมพูเครื่องประดับความสดใสทุกอย่างบนโลกใบนี้สิ่งที่ไม่ชอบการอยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจไม่อ่านเป็นอ่านเป็นอ่านเป็นอ่านอ่าน
พอ
เอาเป็นว่ามันขึ้นบนเทคมาอย่างนี้เลยนะ
เอาเป็นว่า
ผมก็ต้องประกอบมาทั้งดุ้นเลยอ่ะก็มัน
เอาเป็นว่า ครับเอางี้ครับทุกคนครับเอาเป็นว่าเจ้าตัวไม่ชอบการอยู่สันโดษคนเดียวนั่นเองนะครับ
อยู่คนเดียว ครับ ครับผม
ส่วนที่ขึ้นเนี่ยเราไม่ร้องต่อเพราะว่ามันเป็นเนื้อเพลง
ขอหญิงของพี่หญิงลีผู้หญิงลันลา
หญิงลันลาของพี่หญิงลีศรีจุมพลซึ่งถ้าเราร้องเต็มนะครับโดนแน่นอนครับผม
ก็ไม่ ก็น่าจะไปตั้งแต่ไอเธอมันคือนางแมวแล้วล่ะ ครับผม
ถ้าขึ้นว่าเป็นถ้าเป็น Content ID โอเครอดแต่ถ้าเป็น Copyright Strike อันนี้น่ากลัว
ครับอยากบอกทุกคนว่าณบัดนี้องค์แม่แห่งโซเชียลลงมา จุติยังดินแดนโลกดิจิตอลแล้วเตรียมตัวรับมือให้ไว้ให้ดีๆองค์แม่คนนี้จะมาทำให้ดินแดนของ VividByte เกิดไวรัลและลุกเป็นไฟโอ้โหไฟแรงมาก
ไฟลุกช่วงโชติชัชวาลกันเลยทีเดียวเชียวอ้าวคนต่อไปครับผมคนนี้เปลี่ยนมาจากตำแหน่ง
ครับผม คนนี้
Peace ของพี่แพทตันซึ่งแกรดไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นการคัดเลือก member จากซังคิวปาร์ตี้รุ่นที่2ขึ้นมาเสริมทัพกับ VividByte ครับผม
ที่บอกเมื่อวานเนี้ยว่าจริงๆเราสั่งคิวจะมี5คนนี่แหละครับคนที่5แต่ได้ขึ้นมา VividByte เลยครับในตำแหน่ง Healing ครับ
ครับผมเธอคือ JK จุฑามาศคุณานนทกรครับผม14ตุลาคม ใช่ถูกแล้ว14ตุลาคม2548อายุ18ปีเลือดเนื้อเชื้อไขเมืองหลวงของประเทศไทยกรุงเทพมหานครการศึกษาครับเรียนอยู่ม.6
วิทย์คณิตด้วยครับ
โอ้โหสายวิทย์คณิตด้วย
ครับความฝันเฮ้ยเอาจริงดิอยากเป็นนักเวท อะไรครับเนี่ย
อาจจะเอาในเรื่องของการคำนวณแล้วก็วิทยาศาสตร์แบบฟิสิกส์เคมีชีววิทยาดาราศาสตร์เอามาเรียนเอามาประยุกต์ใช้
ครับนี่ครับJK ชอบเรื่องดนตรีอนิเมะการร้องเต้นและอีกหลายอย่างไว้เรามาทำความรู้จักและก็แบ่งปันกันดีกว่าส่วนสิ่งที่ไม่ชอบ ถั่วงอกเนี่ยใครชอบคือชอบเลยใครไม่ชอบคือไม่ชอบเลยนะ
ใช่หลายคนบางคนชอบถั่วงอกที่มีความกรุบกรอบอร่อย
ครับผม ใช่นั่นแหละ
แต่บางคนไม่ชอบเพราะความเหม็นเขียว
ครับแต่ก่อนก็เป็นอย่างนั้นแต่ของพี่เดี๋ยวนี้มาเลยครับก็มาดีครับ
โอ้ยจะดิบจะสุกอะไรมาเลย
ครับอยากบอกทุกคน
ยิ่งเฉพาะใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคุณผู้ชมเอ๋ย
the best อยากบอกทุกคนว่าขอให้ทุกๆวันของทุกคน เป็นวันที่ดี หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันและก็ขอฝากพวกเรา VividByte ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนี่แหละครับ JK ครับและคนสุดท้ายครับผมกับ สายตัวเชียร์เลยครับของวงตำแหน่งเชียร์ของวงครับมุกกุ สวรรค์ อย่าอ่านว่าสวรรค์ยานะครับต้องอ่านว่าสวรรยาฮอกุยชื่อนะชื่อโอเคมีคำอ่านแต่นามสกุลผมเดาว่าน่าจะอ่านเนี้ยฮอกุย
เขา ครับผมยังไงถูกผิดยังไง
แต่นะชื่อถูกแล้ว
อ่า
สวรรยาฮอกุย
เขามีเสริมด้วยนะมุกุบอกว่าอย่าอ่านว่าสวัน ยานะสวันยา หรือสวันหยาอย่างเงี้ยอย่าอ่านว่าสวันหยานะเพราะอาจารย์ที่โรงเรียนก็เรียกผิดบ่อยครั้งอยู่
ครับผม มุก
มุกกุ
มุกหรือมุกกุ
หรือจะเรียกว่ามุกหรือจะเรียกว่ามุกกุจังก็ได้ครับมุกกุสวัญญาฮอกุยอยู่ในตำแหน่งเชียร์12 มิถุนายน 2547 อายุ
47ครับ
19 ปี จังเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขจากจังหวัดอะไรเอ่ยมีแม่น้ำบางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงอ๋อใช่ครับบ้านใกล้เดินเคียงชลบุรีฉะเชิงเทราครับผม
ครับ แม่น้ำโอเคครับสำหรับชาเชิงเทรานะครับแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทยอ่างรือในป่าสมบูรณ์ครับนี่คือคำขวัญจังหวัด ฉะเชิงเทรา
การศึกษาครับเรียนอยู่ม.6 แผสาย
ศิลป์ภาษาอังกฤษ
ศิลป์อังกฤษ
ครับศิลป์ภาษาอังกฤษ
ศิลป์ภาษา วงเล็บภาษาอังกฤษ
ความฝันอยากคุยกับน้องหมาได้
ง่ายๆ
เป็นความฝันที่ใช่ว่า
บล็อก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 
นั่นแหละครับ สิ่งที่ชอบไม่ชอบบวกไม่ชอบลบแต่ผมชอบคุณนั่นมันคุณ
นั่นมันคูณ
เขาเล่นอย่างนี้จริงๆ
ดีนะไม่มีหารมาด้วยกันฮาเลย
สิ่ง ครับผมถ้าเล่นอย่างนั้นนะครับมันจะฮาเกินไปครับสิ่งที่ไม่ชอบแมงมุม
แมงมุมบางทีมันก็น่ารักแต่บางทีมันก็น่ากลัวครับ
ครับผมก็หลายคนไอดอลหลายคนกลัวแมงมุมครับพูดตรงๆรูบี้อย่างเงี้ยรูบี้ช็อกโกแลตเย่ก็กลัวแมงมุม
จริง เออ
ครับผมสิ่งที่อยากบอกทุกคนเราอยากให้ทุกคนลุกเพราะเราอยากให้คุณลุกมาลุกมักรักมัก
งอ
นี่คือทั้ง8คนผมพูดเลย8คนนี้ตึงๆทั้งนั้น
ดีๆกันทั้งนั้น
ครับมาชอบคนไหนเชียร์ได้เลยนะครับผมตอนนี้เพลงน่าจะยังไม่มาแน่นอนยังไม่มาแน่ๆเพราะฉะนั้นลองติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กของแต่ละคนดูครับมีสไตล์เป็นของตัวเองแน่นอนฝากทั้งซังคิวปาร์ตี้และ
ครับ
VividByte ด้วยโซเชียลก็ติดตามกันได้นะครับผมว่าวงนี้ก็น่าสนใจรอติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไงครบถ้วนเรียบร้อยครับวันนี้ไม่ยาวมาก
วันนี้สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความครับ The New Preview คุยก่อนไปคู่วันนี้ครบถ้วนกระบวนความ ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามกันมานะครับ อยากจะ donate อยากจะสนับสนุนของเราทิปมีครับปามาได้เลยเต็มที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้และใน
ครับ
description ครับผม รวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดียทุกอย่างของ LodiCap Pod search ได้เลยครับ openlink.co/lodicappcst เว็บไซต์อย่างเป็นทางการครับ bit.ly/lodicappcst ติดตามเราสองคนได้ครับ ของพี่เพชร linktr.ee/pj7 ของผม /official หรือทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ใน description แหละครับผม ติดตามสนับสนุน support กันได้ ฝาก VividByte และสังคิวปาร์ตี้ในอ้อมอกอ้อมใจร่วมถึงสนับสนุนวงการไทยกันเยอะๆ เพราะว่าไม่ว่าจะบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
ไม่ว่าจะบ้าน ก็ไอดอลไทยเหมือนกันครับฟังเพลงไอดอลครับ ตามไอดอลให้สุขฟังเพลงอย่างมีความสุขพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมคอนเทนต์มีมากมายเลยครับสำหรับ LodiCap Podcast รอคุณให้มาสัมผัสอยู่เราคือร้านเล็กในซอยลึกแต่ว่ามีคุณภาพไม่แพ้กันครับ
ถูกต้องครับ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ The New Preview ผมและพี่เพชร ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ